ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอน ไม่เหมือนประเทศกำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่สดใสนะคะ เราก็จะพาทุกคนไป shopping เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่เราจะมาติดตามชีวิตแม่บ้านชาวฝรั่งเศส ก็กำลังเดินทางไปตลาดนะคะ อากาศดีก็เลยหยิบจับกล้องขึ้นมา วันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะ เราจะทำการฉีดวัคซีน ก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซงวัคซีนนะคะ แล้วก็มาจับจ่ายตลาดกันก่อนนะคะ ก็คืออีฉันนะคะมาพร้อมกับกระเป๋าและรองเท้าแตะไปจ้าอ๋อก็มาซื้อบรอกโคลี
La liste de courses. Chou pointu, chou chou normal. Chou, chou qui n'est pas pointu, mais
ก็ คือใครรู้ว่าเลือกยังไงนะคะ ช่วยบอกบุญด้วย ก็คือเลือกมั่วตลอดเวลา ที่นี่นะคะจะใช้เป็นกระดาษแบบนี้ แต่ว่าความจริงอะมันลืมเอาจากที่บ้านมาที่แบบใช้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครั้งหน้าสัญญาว่าจะไม่ลืมแล้วจ้ะเห็นไหมคะ ราคาก็คือไม่แพงมาก ก็คือตามมาดามมานะคะทุกคน เราจะซื้อมะเขือเทศเต็มไปหมดเลย
Ouais, elles sont pas mûres.
เรามาถึงโซนที่เราชอบที่สุดนะคะ ก็คือของราคาป้ายเหลือง คือไม่เคยได้ซื้อเลย เพราะว่าเมดบอกว่าทำไมเราต้องมาซื้อของลดราคาด้วย เรามีเงิน เราไปซื้อของที่มันไม่ได้หมดอายุไม่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแกแบบมันก็คือของที่คุณภาพดีแต่แค่มันใกล้จะหมดอายุเฉยๆปะวะนี่รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ดีมากในการที่เราจะไม่ต้องแบบมี food waste ต่อไป ตรงนี้ก็เป็นโซนแป้งที่เอามาทำพวกพิซซ่งพิซซ่า สงสารเพื่อนมัดตอนนั้นเลยที่มันต้องทำที่มันต้องทำคีชน่ะ ก็คือที่เนี่ยมีแป้งขายเต็มไปหมดเลยอะแล้วก็แบบราคาไม่ได้แพงมาก ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของที่ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ ครบเราก็จะไปทำการจ่ายเงินกันนะคะ เนื่องด้วยเรามีบัตรสมาชิกนะคะ เราก็แค่ไปเสียบตึ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็สแกนบัตร สแกนเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นเลยว่าเราสแกนครบหรือยัง เราก็ตอบว่าใช่ครบแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็จ่ายเงินได้เลย ไม่ต้องมาแบบสแกนของทีละชิ้น เราก็มีหน้าที่หยิบของใส่กระเป๋านะคะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ เราก็จะเดินทางไปฉีดวัคซีนกันจ้า เราจะมาบอกว่าเรานั้นจองฉีดวัคซีนโควิดได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปฉีดจริงๆ ก็คือจองในแอปหมอพร้อมนะคะ ก็คือจองในแอปหมอพร้อมจริงๆ แต่ว่าหมอหมอที่นี่คือพร้อมจริงๆ ก็ชื่อว่าดรลิป
พอเราเข้าแอปเราก็เลือกว่าเราจะนัดหมาย เสร็จปุ๊บเราก็เลือกสถานที่ที่มันใกล้เคียงกับเรามากที่สุด เราก็เลือกอายุว่าเราอายุเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับกลุ่มคนที่อายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปอย่างที่เห็นก็คือมันจะเลือกฉีดได้แค่ สอง ยี่ห้อก็คือ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเท่านั้น เสร็จแล้วเราก็เลือกสถานที่ที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุด แล้วก็เลือกวันที่ แล้วก็เลือกเวลา แล้วก็เลือกว่าเราจะฉีดโดสที่หนึ่งเวลาเท่าไหร่ แล้วมันก็จะลิงก์ไปเองว่าโดสที่สองเราควรที่จะฉีดวันไหน แล้วก็เวลาเท่าไหร่ก็คือทำเสร็จจบง่ายในหนึ่งแอป แล้วก็รวดเร็วมากๆจ้ะ
ได้วันนัดมาก็คือง่ายมาก แล้วก็พอถึงวันนัดก็เขาจะบอกว่าห้ามไปก่อน อย่าไปก่อน สิบห้า นาทีก่อนไปฉีด เดาว่าคนอาจจะเยอะลดความแออัด ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปรับวัคซีน ตอนนี้คือร้อนมาก ในรถก็คืออับมาก ก็คือต้องมีการเปิดหน้าต่างไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ให้ลมอากาศถ่ายเทสำหรับการฉีดวัคซีนเราก็มีเลขประกันสังคมหรือว่าบัตรประจำตัวที่แบบเป็นบัตรประกันสังคมก็คือเอาไปยื่นได้เลย แล้วก็ตามหมายที่เราทำการนัดไว้ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะไม่เหมือนประเทศกำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง เลนจักรยานขี่ได้ไม่ต้องกลัวรถใหญ่จะเฉี่ยวชนไม่ต้องกลัวตาย ตอนนี้เราก็กำลังจะหาที่จอดรถกันอยู่ ตอนนี้นะคะอาการก็คือดื่มน้ำมาเยอะมากปวดฉี่มาก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ center นะก็คือเป็นศูนย์ฉีดวัคซีน ที่นี่ก็จะมีห้องฉีดวัคซีนถึง สามสิบสองห้อง
ก็คือพอไปถึงแล้วเราเห็นว่าแถวยาวมาก ยาวจริงๆแก
ตอนนี้นะคะหลังจากเดินมาเป็นเวลาสองนาที เราก็ถึง ปลายแถว
Non, je veux dire, voilà. quinze
<laughs> โคตรไกล
avance.
มีหน้ามาบอกว่าอย่ามาก่อนสิบห้านาที
แล้วก็หลังจากที่เรายืนต่อแถวไปเรื่อยๆ เราก็ต้องมายืนต่อแถวกลางแดด และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบที่เรายืนรอฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือไม่มีควันรถมารบกวนใดๆ
ตอนนี้นะคะก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วก็จะมีป้ายบอกว่าให้เราเตรียมเอกสารมาพวกบัตรประชาชนของเรา ซึ่งเราก็เอาพาสปอร์ตนะคะที่ ที่ใช้ไม่ค่อยได้
พอเราผ่านด่านตรวจด่านแรกเข้ามา เราก็ต้องเข้ามายืนรอกลางแดดอีกเช่นเคย แล้วก็จะมีป้ายบอกให้เราเตรียมเอกสารก็คือบัตรประกันสังคม บัตรประชาชน แล้วก็หมายนัดเหมือนเดิม พอเราได้โดนปล่อยตัวเข้ามาเราก็ต้องเข้าไปต่อแถวเพื่อรอรับการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อน พอวัดเสร็จแล้วก็เข้าไปกรอกเอกสาร ซึ่งเป็นเอกสารการซักประวัติของผู้ป่วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็เข้าไปนั่งรอเพื่อที่รอหมอเรียกเข้าไปจิ้มวัคซีนกันจ้ะ ส่วนตัวนั้นเราได้ฉีดของไฟเซอร์ แล้วก็พอเข้าไปหมอก็จะถามว่าฉีดข้างไหน แล้วก็ฉีดข้างนั้น แล้วก็ห้าวินาทีเสร็จเลย เสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขียนเวลาบอกว่าให้เรานั่งพักดูอาการถึงกี่โมง
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบเหลืองๆอย่างนี้ออกมา เป็นการว่าฉันได้รับวัคซีนแล้วนี่ก็รอดูอาการต่อไปว่าจะปวดของปวดแขนหรือเปล่าตอนนี้คือมีแค่รอยที่มันไม่ได้ใส่พลาสเตอร์หรือว่าอะไรมาให้เลย ก็คือมีเลือดออกหน่อยๆนะคะ ก็
Ça, c'est sésame.
ได้วัคซีนแล้วจ้า ที่เราชอบมากคือเรายังไม่มีการ์ดประกันสังคมการ์ดวีเก้าด้วยซ้ำแต่ว่าเรามีเลขที่บอกว่ามีสิทธิ์เราก็แค่เอาเลขไปยื่นให้เขา แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนคนฝรั่งเศสทั่วไป ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ แล้วก็จะปิดคลิปกันในรถนี่เลย ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติสุขในเร็ววัน เพราะว่านี่เบื่ออยู่บ้านแล้วมากๆ ส่งเสริมให้ทุกคนนะคะ ไปฉีดวัคซีนที่ดี แล้วก็วัคซีนที่ดีนั้นเราไม่ควรจะต้องเสียเงิน ขีดเส้นใต้นะคะคำว่าฟรี วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่โอกาสหน้ามีคลิปอะไรสักอย่างมาทำให้ทุกคนดูกัน <laughs> สวัสดีค่ะ